สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ก็อยู่กับผมปัญญา นกเขาใหญ่สายภูครับ มื้อนี้ก็สิ <coughs> มาเมียงครับ มื้อนี้ก็สิมาเปิดแบ่งเจ้าสมคิดนะครับอาจารย์ เจ้าสมคิด นกต่อตัวหลัก ตัวหลักตัวเก่งของซุ้มเลยครับอาจารย์ เพียงจังแบ่งว่าติครับ เพราะมันหลายตัวแล้วครับอาจารย์ นกฝึกกะหลาย นกขึ้นใหม่กะหลายครับ นี่ครับ เจ้าสมคิดครับ <coughs> เจ้าสมคิดกะอยู่ผมเลย ผมฝึกตั้งแต่เฮ็ดช่องทีแรกเลยครับอาจารย์ คันไผติดตามผมก็สิเห็นเจ้าสมคิดอยู่ตลอดแหละครับ ไผติดตามผมก็เห็นเจ้าสมคิดอยู่ตลอดแหละครับอาจารย์ สิลงแบ่งครับ นะครับ ตัวตนเจ้าสมคิดครับ เป็นนกต่อประจำของผมเลยนะครับอาจารย์ สิลงแบ่งครับ ว่านกกะคุณครับ ขึ้นหลายครับ แบ่งกะแบ่งตัวมันเป็นนี่แหละครับ ตัวมันเป็น ตัวมันเก่งนี่แหละครับอาจารย์ แบ่งตัวบ่เป็น ตัวบ่เก่งเอาไปก็สิว่ากันได้ครับ <coughs> ก็แบ่งตัวเก่งนี่เลยครับ ตัวเก่งตัวมักของผมนี่แหละ สะเดยเพิ่นกะ 19 แต้มนะครับอาจารย์ นี่ครับ ตัวตนของเพิ่น คันมักกะติดต่อมาเลยครับอาจารย์ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ครับ คันไผติดตามผมแต่ทีแรกแต่สมัยเฮ็ดช่องกะนี่แหละครับ เจ้าสมคิด เป็นพระเอกหลักของช่องเลยครับ บางเทื่อมันก็เป็นเทพพนมนะครับอาจารย์ บางเทื่อก็ยกปีก บางเทื่อก็เป็นเทพพนม บางเทื่อก็บ่ยกครับ จะได้รวมก็ 19 แต้มแล้วครับอาจารย์ โอ้ กล้องก็บ่จับแท้เนาะ ก็สิลงเบอร์โทรไว้ครับ คันอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ เดี๋ยวผมสิจดโค้ให้ฟังนะครับอาจารย์ แป๊บหนึ่งครับ เห็นกันบ่ล่ะ นะครับแป๊บนึงครับ นี่ครับอาจารย์ เสียงของเพิ่นก็ได้ อันผู้ใดติดตามผมตั้งแต่ที่แรกก็สิรู้จักครับว่าสมคิดเพิ่น เด่นจั่งใดเพิ่นเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ จั่งใดผมก็สิลงไว้แล้วครับอันอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ครับ สุดท้ายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ